ในวิดีโอที่แล้วเราได้แนะนำหนังดีๆที่ไม่มีใน Netflix นะครับ แต่มีฉายใน HBO เยอะเลยนะครับ ทีนี้ในคลิปนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของทำยังไงจะสมัคร HBO ได้ ในราคาที่ถูกที่สุด อ๋อ แล้วก็มีดูฟรีด้วยนะ ก่อนอื่นก็ให้เปิดเว็บไซต์ เอช บี โอ โก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช จะทำบนคอมพิวเตอร์มือถือแท็บเล็ตได้หมดนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาโปรโมชั่นปกติจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ แต่ต้องซื้อทั้งหมด สาม เดือน ก็คร่าวๆก็จะตกเดือนละร้อย แต่ต้องจ่าย สามร้อย บาท เพราะว่าต้องซื้อ สาม เดือนนะครับ แต่ยังมีโปรโมชั่นอื่นที่ถูกกว่านี้ แล้วก็เงื่อนไขอื่นอีกนะครับ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขปกติ คือถ้าเราซื้อเพียงแค่ หนึ่ง เดือน เราจะจ่าย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ตีเป็นเลขถ้วนๆก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ซึ่งจะใช้ได้ หนึ่ง เดือนนะครับ แต่ถ้าเราซื้อ สาม เดือนจะตกเดือนละ หนึ่งร้อย บาท และช่วงนี้ถ้าสมัครเป็นสมาชิกของ สาม บี บี Fiber อินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ก็จะได้ดู HBO เนี่ยฟรี หนึ่ง ปี ตรงนี้ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของ สาม บี บี นะครับ ตรงนี้ถ้าหากว่ายังเลือกแพ็กเกจไม่ได้แต่มีความสนใจที่จะสมัคร ก็สามารถกดสมัครแล้วค่อยไปเลือกแพ็กเกจภายหลังก็ได้นะครับ ขั้นตอนสมัครใช้บริการไม่ค่อยมีอะไรยุ่งยากนะครับ เขาก็จะถามแค่ชื่อเรา แล้วก็อีเมล แล้วเราก็ตั้งรหัสผ่านในบรรทัดที่สามนะครับ จากนั้นสองหัวข้อสุดท้าย ให้ติ๊กหัวข้อแรกนะครับ ส่วนหัวข้อที่สองจะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็กดปุ่มต่อไปด้านล่างครับ ทีนี้มาถึงวิธีชำระเงินนะครับ ก็จะมีวิธีการชำระเงินให้เราเลือกอยู่สามแบบนะครับ แบบแรกก็คือชำระเงินด้วยบัตรเครดิต ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการที่สะดวกที่สุดนะครับ ส่วนแบบที่สองนั้นถ้าใครใช้บริการ สาม บี บี อยู่นะครับ ก็ให้เลือกตรงนี้ และแบบสุดท้ายก็คือใช้รหัสคูปอง ก็คือคูปองตรงนี้จะมีวางขายที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตแล้วก็ไม่ได้ใช้บริการ สาม บี บี อาจจะเลือกซื้อคูปองที่ร้านเซเว่นแล้วเอามากรอกลงตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตนะครับ ทีนี้เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีสองแผนให้เราเลือกนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับว่า มันจะมีวิธีการจ่ายเงินที่ได้ถูกกว่านี้อีก ก็คือให้เรากดไปที่ข้อเสนอจากพันธมิตร ปุ่มสีดำตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นข้อเสนอที่ถูกกว่า ก็คือ สาม เดือนจะคิดราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท หารออกมาแล้วก็จะตก แปดสิบหก บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง แต่ราคานี้ต้องจ่ายเฉพาะบัตรเครดิต Mastercard และต้องอยู่ในประเภทบัตรสี่ประเภทนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้ข้อเสนอโปรโมชั่นด้านขวาครับ ด้านขวาลองสังเกตดีๆนะครับ ถ้ามีบัตร Mastercard ประเภท World ทั้งสองชนิดนี้ ได้ดูฟรีหนึ่งเดือนครับ โดยข้อกำหนดและเงื่อนไขเนี่ยสามารถเข้าไปอ่านดูเองตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะยาวผมจะข้ามตรงนี้ไป ตรงนี้ถ้าตัดสินใจได้แล้ว ก็กดปุ่มเลือก เพื่อเข้าไปกรอกข้อมูลบัตรเครดิต กรอกเสร็จแล้วก็ให้กดปุ่มด้านล่างที่เขียนว่าสมัครสมาชิกทันที แต่ทีนี้ถ้าหากบัตรเครดิตที่เรามีไม่ใช่ Mastercard จะเป็น Visa หรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ตามนะครับ ตรงนี้จะใช้โปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้ เราก็ต้องย้อนกลับไป ซึ่งก็จะเหลือ สอง ทางเลือกที่เราพูดกันไปก่อนหน้านี้นั่นเอง หลังจากที่เรากดจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้รับอีเมลยืนยันการจ่ายเงินนะครับ ทีนี้ตอนนี้ User กับ Password ที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้ก็เอามาใช้ในหน้าเว็บ HBO Go ได้แล้วนะครับ รวมถึงเอา User Password ตัวนี้เอาไปดูในโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตก็ได้ หรือว่าบนทีวีก็ได้นะครับ User แล้วก็ Password ที่ได้มานะครับ สามารถเอาไปใส่ในอุปกรณ์ได้หลายอุปกรณ์พร้อมๆกันนะครับ แต่จะดูได้พร้อมๆกันเนี่ยได้แค่ สาม อุปกรณ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเอา User นี้แบ่งให้กับเพื่อนช่วยหารค่าใช้จ่ายรายเดือนได้นะครับ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายต่อเดือนก็เท่ากับหาร สาม ก็เท่ากับถูกลงไปอีก สาม เท่านะครับ เท่ากับว่าจ่ายกันคนละแค่ ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง เอาละครับ ผมก็ได้แนะนำวิธีการสมัครสมาชิกและโปรโมชั่นของ HBO Go ให้ทุกคนทราบเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับอ้ออย่าลืมกดไลค์ให้ผมสักครั้งหนึ่งนะครับ